โจทย์เรื่องทรงกลมครับให้พื้นที่ผิวมาหาปริมาตร ปริมาตรทรงกลมสูตรว่าไง เศษสี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม ปริมาตรทรงกลมสูตรว่าไงเศษสี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม จะหาปริมาตรได้ต้องรู้อะไร ต้องรู้รัศมี ตอนนี้ยังไม่รู้รัศมี รู้แต่พื้นที่ผิว พื้นที่ผิวสูตรว่าไงสี่พาย r กำลังสอง อ๋อ เรามาช่วยพี่หารัศมีก่อนวะ เอาเร็ว อ่าข้อสามสี่ ช่วยพี่หารัศมีก่อนเร็ว โจทย์ข้อนี้บอกพื้นที่ผิวมาใช่ไหมแต่พื้นที่ผิวเนี่ย สูตรคือสี่พาย r กำลังสอง ข้อนี้บอกว่าสี่พาย r สองเนี่ย มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก แล้ว r จะเป็นเท่าไหร่ล่ะแทนเลยครับสี่ คูณพาย คูณ r กำลังสอง นี่ จะมาเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ตารางนิ้ว ย้ายข้างพร้อม r กำลังสองเท่ากับ ย้ายเจ็ดขึ้นบน ย้ายสี่กับยี่สิบสองลงล่าง มันก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก คูณด้วยเจ็ด ย้ายสี่สี่ย้ายสองโทษทีครับย้ายยี่สิบสองกับสี่ลงไปข้างล่าง ทันไหม อ่าเบรกแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพี่ใช้แม่สองตัดทอนนะ สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สองหกสิบสอง สิบสามตั้งลบด้วยสิบสองในใจเหลือเศษหนึ่ง กลายเป็นสิบแปด สองเก้าสิบแปดสองสามหก น้องๆครับต่อไปพี่จะใช้แม่สิบเอ็ดตัดทอนนะครับสิบเอ็ดหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดหกหกสิบหก หกสิบเก้าตั้งลบด้วยหกสิบหกในใจ เหลือเศษอะไรครับเหลือเศษเหลือเศษหกใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับเหลือเศษสามครับสิบเอ็ดคูณสามได้สามสาม เพราะฉะนั้น r กำลังสองจึงมีค่าเท่ากับหกสิบสามคูณสามนะครับมันได้สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วส่วนด้วยสี่ คุณคุณ คุณคุณ คุณคุณว่าอะไรครับคุณคุณว่าจำนวนที่ยกกำลังสองเนี่ย แล้วได้สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดเราท่องแล้วเขาคือใครครับยี่สิบเอ็ดเก่งมากครับโกโก้ และจำนวนที่ยกกำลังสองได้สี่เขาคือสอง แสดงว่ารัศมีข้อนี้จึงเป็นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสอง เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสองแต่โจทย์ข้อนี้ไม่หารัศมีครับโอ้ โจทย์ข้อนี้หาปริมาตร เราก็ต้องเอารัศมีที่ได้เนี่ยไปหาปริมาตรอีกครั้งหนึ่ง ปริมาตรพร้อม ปริมาตรพร้อม ปริมาตร สูตรว่าไงนะ เศษสี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม พาย r กำลังสาม ทันนะ อ่ะเดี๋ยวพี่เบรกแค่นี้ก่อนให้เพื่อนทำความเข้าใจ สามหนึ่งสาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด ใช้แม่สองครับสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองหนึ่งสองสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองสองสิบเอ็ดเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดเป็นสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เด็กๆทุกคนเอาสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดไปคูณสิบเอ็ดคำตอบข้อนี้เด็กๆตอบช้อยสองครับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ลองอ่านโจทย์ข้อสามสิบห้าดูนะครับ ขันครึ่งทรงกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบแปดเซนติเมตรครับ ตวงน้ำใส่ถังทรงกระบอก ซึ่งมีเส้นรอบปากถังยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรถังสูงห้าสิบหกเซนติเมตรจะต้องตักน้ำกี่ครั้งจึงจะเต็มถัง อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งขันลูกครึ่งทรงกลม ขันลูกครึ่งทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบแปดเซน เส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบแปดเซนรัศมีเป็น รัศมีเป็น รัศมีเป็น สิบสี่ ตวงน้ำใส่ถังทรงกระบอก ความยาวรอบปากถังเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถังสูงห้าสิบหกเซน กี่ครั้ง เฮ้ย ปริมาตรของถังยังไม่รู้ทีอ่ะ พาย r กำลังสอง h ยังไม่รู้ทีอ่ะ พาย r กำลังสอง h เอ้ย h รู้แล้วอ่ะ r ยังไม่รู้ที อ่ะ เราต้องหา r ก่อน เราต้องหา R ก่อน หายังไงหรอ เส้นรอบปากถังเนี่ย ยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซน เนี่ยเส้นรอบปากถังนี้ ยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แต่เส้นรอบปากถังนั้นมันเป็นรูปวงกลมใช่ไหม เออ เส้นรอบวงกลมสูตรว่าไงอ่ะ สองพาย r ปหกกัน แสดงว่าสองคูณพายคูณ r ข้อนี้ได้ร้อยเจ็ดสิบหกอ่ะเรามาช่วยพี่หา r ก่อน หา r ก่อน เริ่มตั้งสมการสอง พายยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ไม่รู้ เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ยกย้าย r เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับโก้ ย้ายเจ็ดขึ้นไปคูณครับโก้ครับ ย้ายสองกับยี่สิบสองลงมาหารครับ ย้ายสองกับยี่สิบสองลงมาหารครับ หลังจากนั้นโก้ก็ใช้แม่สองตัดสองหนึ่งสอง สองแปดสิบหกสิบเจ็ดลบสิบหกเหลือหนึ่งสองแปดสิบหกใช้แม่ยี่สิบสองยี่สิบสองหนึ่ง ยี่สิบสองสี่ ยี่สิบสองคูณสี่ได้แปดสิบแปด r เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบแปด โอ รัศมีของโซบอกเป็นยี่สิบแปด รัศมีของโซบอกเป็นยี่สิบแปด จำนวนครั้งที่ตัก คิดยังไง ทุกครั้งที่เรา ใช้ขันครึ่งทรงกลมเทน้ำใส่ลงไป ปริมาตรของทรงกระบอกจะถูกนับลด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 ไปเรื่อยจนเต็มถังกี่ครั้งถึงเต็ม การนับลดครั้งเท่ากันก็คือการหาร เช่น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  ปริมาตรของทรงกระบอกเป็นยี่สิบลูกบาศก์ ยี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตรขันสองลูกบาศก์เซนติเมตรโอ้พี่ครับ พี่ต้องตักถึงสิบครั้ง จำนวนครั้งเกิดจากการเอาปริมาตรทรงกระบอกไปหารด้วยปริมาตรของครึ่งทรงกลม จำนวนครั้งเกิดจากการเอาปริมาตรของทรงกระบอก ไปหารด้วยปริมาตรของครึ่งทรงกลม จำนวนครั้งเท่ากับ พี่ครับ พี่ครับ ปริมาตรทรงกระบอกผมจำได้ครับพาย r กำลังสอง h แต่ปริมาตรครึ่งทรงกลมผมจำไม่ได้ น้องครับปริมาตรครึ่งทรงกลมน้องก็แค่เอาเศษหนึ่งส่วนสองไปคูณกับปริมาตรทรงกลม เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับปริมาตรทรงกลมก็จะกลายเป็นปริมาตรครึ่งทรงกลมแล้ว พี่ครับเดี๋ยวมันจะมีพายทั้งบนและล่าง ถูกต้องครับน้อง เริ่ม พายรูปใหญ่นะ R ยี่สิบแปดกำลังสอง ยี่สิบแปด H นี่พาย r กำลังสอง h นี่ ต่อไปเอาไปหารด้วยปริมาตรของขันรูปครึ่งทรงกลม เศษหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยปริมาตรทรงกลมเศษสี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม r กำลังสามสิบสี่คูณสิบสี่คูณสิบสี่ สิบสี่คูณสิบสี่คูณสิบสี่ สิบสี่คูณสิบสี่คูณสิบสี่ อ่าเตรียมตัวนะครับเที่ยวนี้เดี๋ยวจะตัดทอนตัดทอน เอาตัวแรกก่อนเลยโก้พายโก้ตัดพายเลย พายชึบพายชึบ ต่อไปโก้เอาสองกับสี่ด้านล่างเนี่ยมาตัดกันก่อนสองหนึ่งสองสองสองสี่ นะครับ ต่อไปนะครับ พี่จะใช้แม่สิบสี่ตัดทอน สิบสี่หนึ่ง สิบสี่ สิบสี่คูณอะไรได้ยี่สิบแปด สิบสี่คูณสอง ต่อไปนะครับพี่จะใช้แม่สิบสี่ตัดทอน สิบสี่หนึ่ง สิบสี่สิบสี่สอง ยี่สิบแปด สิบสี่คูณอะไรได้ห้าสิบหกเจอบ่อยจำสิบสี่คูณสี่ได้ห้าสิบหก สิบสี่หนึ่งสิบสี่ สิบสี่คูณสี่ได้ห้าสิบหก สรุปโก้ โก้ ด้านบนเหลืออะไร เหลือสองคูณสองคูณสี่ก็คือสิบหกเก่งมากครับสองคูณสองคูณสี่ได้สิบหก ด้านล่างเหลืออะไรเศษสองส่วนสาม ด้านล่างเหลืออะไรเศษสองส่วนสาม หารด้วยเศษสองส่วนสามหารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษสองส่วนสามเป็นเศษสามส่วนสอง สองหนึ่งสองสองแปด แปดสาม เก่งมากครับ คำตอบข้อนี้ตอบยี่สิบสี่ครั้งครับ คำตอบข้อนี้คือช้อยสี่ครับ